อาโลสวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Jona Channel กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันในเกม Arena Breakout กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเปิดห้องกุญแจแปดแสนนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มูลค่าขึ้นเป็นล้านโคเอินแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปลุ้นกันนะครับว่าไอ้เจ้าห้องกุญแจหลักโมเตลเนี่ยจะมีของแดง drop ดีหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับซีซั่นแปดนะทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับทุกคน let's go Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจกสามเด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูเกมแรกกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวไปเปิดเซฟฟรีกันก่อนนะครับค่อยไปเปิดห้องกุญแจ เฮ้ยมีเสียงยิงโอ้ยพวกนี้มันเร็วจังวะทุกคนโอ้โหเซฟฟรีก็น่าจะโดนไปแล้วครับทุกคนเซฟฟรีหน้าโม ผมว่าจะไปเปิดเซฟฟรีซะหน่อย แล้วมีตัววิ่งเซฟไงครับเพื่อนๆแบบนี้น่าจะ แย่งเซฟโมผมแน่วะ เรียบร้อยเซฟหน้าโมโดนเปิดเรียบร้อยครับทุกคน ไปทุกคนยัดโมกันดีกว่า สองศูนย์หนึ่งโดนแงะเรียบร้อยไม่รู้ว่า ห้องนอนหลักเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะทุกคนไอ้พวกนี้มันเร็วมีหนึ่งเสียงครับทุกคนบนหัว เอาเฮ้ยบอทนี่ว่าหรือว่าคนอยู่สองศูนย์หนึ่งวะ ล่าสุดนี้แยกไม่ออกแล้วว่าตัวไหนบอทตัวไหนคน อันนี้ไงทุกคนเฮ้ยยังอยู่ว่ะ <laughs> เรียบร้อยแล้วก็ตัวฝั่งสองศูนย์หนึ่งน่าจะมีว่ะทุกคน แล้วปืนสองกระบอกด้วยไงเพื่อนๆโอ้โหอิ่มจัดเลยตัวเนี้ย อ่าแล้วห้องกุญแจยังไม่โดนเปิดครับแล้วก็ด้านหน้านี่มีศพเจ้าของโมซินด้วย เดี๋ยวเรามาดูห้องกุญแจเราดีกว่าครับเพื่อนๆตามห้องน่าจะไม่มีใครแล้วเนาะถ้ามีนี่ผมโดนแน่เลยทุกคน เผื่อมีเจ้าที่เฝ้าห้องเซฟอะไรเงี้ยอันตรายครับโอเคน่าจะปลอดภัยแล้วทุกคนเดี๋ยวเปิดห้องกุญแจเราดีกว่า เฮ้ยเต็มเซฟเลย เรียบร้อยเพื่อนๆรูปปั้นมาหน่อยดิโอ้โหรูปปั้นปูน <laughs> คิดว่าจะได้สองชิ้นซะละมาดูเซฟธรรมดากันต่อดีกว่าต้องมาอีกสักชิ้นแล้วแหละของแดง <laughs> โอ้โหเซฟนี้เกลือจัดเลยเดี๋ยวไปดูกุญแจดอกที่สองกันต่อดีกว่าครับทุกคน เหมือนว่าโมเกมนี้จะเงียบนะครับทุกคนน่าจะได้เปิดเซฟชิวๆ เหมือนว่าจะไม่ชิวแล้วครับเริ่มมีเสียงระบงระเบิดตามหลังมาละ มาครับลุ้นข้างในห้องเลยดีกว่าเผื่อมีของแดงชิ้นที่สอง ตรงปืนใหญ่ใส่กันยับเลยทุกคนตีใหญ่เล่นกันวะเนี่ย คิดว่าของแดงจะมาซะละทุกคนดีใจหมดโอ้โหรูปปั้นปูนรอบนี้เซฟไฟฟ้าเข้มปีเลยครับเดี๋ยวเราไปดูเซฟธรรมดากันต่อ นี่ไงของแดง <laughs> โอ้โหถังแก๊สไอชิบหาย เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนเกมที่สาม เฮ้ยข้างหน้ามีคนเฮ้ยเขาจะแย่งเซฟฟรีผมเซฟพี่น้องเซฟพี่โอ้โหวิ่งตัดหน้ากันแบบนี้เลย หึปืนลูด มาดิ ก็มาดิวะลูดขาเรานุ่มโทษทีพอดีขาพี่มันแข็งเว้ย เดี๋ยวมาดูเซฟฟรีกันก่อนนะครับทุกคนเผื่อมีของแดง โอ้โหเซฟฟรีเกลือฉ่ำมาเปิดกุญแจกันดีกว่าครับเพื่อนๆมาดูกันสิว่าเกมนี้ผมจะได้ของแดงกลับอีกสักชิ้นหรือเปล่า มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับทุกคน หุ้ยเกือบเต็มเซฟเลยนะมาเปล่าวะ โอ้โหสิงโตหน้ามามากช็อตนี้แต่ไม่มาเลยเฮ้ยเดี๋ยวไปดูเซฟธรรมดากันต่อครับทุกคน <laughs> โอ้โหไม่น่าลุ้นเลยเซฟธรรมดา อะไรวะ drop ของอย่างง่อยเลยทุกคน โอ้โหทะเลาะกับบอทมาเกือบตายครับทุกคนอาการผมสาหัสเลยมาลุ้นเซฟกันสักหน่อยสิมีอะไรดีหรือเปล่า โอเคของทองหกหมื่นก็พอได้อยู่ <laughs> มันมาอีกแล้วทุกคนไอ้พรมเนี่ยโอ้โห drop มาอย่างกับสิงโต ไม่มาหน่อยว่าสิงโตเนี่ยไปทุกคนเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันเลยไปแบบรวดเร็วเลยครับทุกคน มาลุ้นเกมที่ห้ากันครับทุกคนมาครึ่งทางแล้วตอนนี้ของแดงก็เพิ่งได้หนึ่งชิ้นนะครับ โอ้ยโอ้ยกระตุก แฮ่มันเหมือนของแดงจะมาว่ะทุกคนมันไม่ยอมออกเลยเฮ้ย โอ้โหห้องนี้เกลือฉ่ำมากทุกคนทั้งเซฟไฟฟ้าแล้วก็เซฟธรรมดาเกลือฉ่ำมาก เอาละครับมาลุยกันต่อครับกับเกมที่หกกับดอกกุญแจที่หกนะครับทุกคนมาดูกันสิว่าเกมนี้ผมจะได้ของแดงหรือเปล่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับทุกคน และเกมนี้มีบอทบอสครับเดี๋ยวเรารีบค้นรีบเพ่นกันดีกว่าก่อนที่จะโดนไอ้แจ็คสันยิงล่วงครับทุกคน แล้วก็ลืมบอกไปเลยครับเกมนี้เนี่ยผมเปิดไมค์ในเกมครับก็เลยทำให้เสียงในเกมหายเกมนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงในเกมนะครับ หุยเต็มเซฟเลยทุกคน โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อสายตามีแต่ของดีทั้งนั้นทุกคนแต่ชิ้นเบลเลอร์เลยเฮ้ย โหเซฟเดียวเกือบเก็บไม่หมดเลยทุกคนเหลือเซฟธรรมดาครับ ของแดงต้องมาอีกสักชิ้นแล้วแหละผมว่ามาอีกสักชิ้นหน่อยดีว่า หุ้ยแล้วมาจริง <laughs> โอ้โหก้อนขี้มาครับทุกคนของแดงหุ้ยเกมนี้ของ drop ดีจัดเลยเฮ้ยผมต้องออกแล้วว่ะแบบนี้ไม่อยู่แล้วทุกคน ไปเดี๋ยวขนเสื้อแล้วก็ถอนกำลังกันดีกว่าครับเผื่อซีดีอยู่ในเสื้อเดี๋ยวจะเสียดายเอาครับเกมนี้มัน drop ของดี โหขยะเอ้ยบอทมา เออตายไปซะไอ้พวกนี้ ดีนะไอ้แจ็คสันไม่มาทุกคนไอ้แจ็คสันไม่มาผมไม่ตายว่ะ <laughs> ไอ้บอทแจ็คสันมันตึงสุดละทุกคนเดี๋ยวเรารีบถอนกำลังกันดีกว่า โอเคครับทุกคนมาถึงจุดถอนกำลังกันเรียบร้อยแล้วครับน่าจะปลอดภัยแล้วแล้วคือเกมนี้ผมยังไม่ได้ยิงใครเลยครับทุกคนแต่มูลค่าที่ออกเนี่ยเรียกได้ว่ายิ้มแฉ่งกันเลยทีเดียว และเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ผมถอนกำลังได้อย่างปลอดภัยและก็ได้ของแดงมาสองชิ้นนะครับพร้อมกับของทองอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่มีมูลค่าราคาสูงนะทุกคน เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูเกมที่เจ็ดกันต่อดีกว่าครับทุกคนมาดูซิว่าเกมที่เจ็ดเนี่ยจะได้ของแดงอีกสักชิ้นหรือเปล่านะครับไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ แฮ่เซฟไฟฟ้าเกลือครับทุกคนขยะ drop ล้นเซฟเชียว มาดูเซฟธรรมดากันต่อครับของแดงอาจจะ drop เซฟธรรมดาก็เป็นได้ครับทุกคน อันนี้ไงตกใจหมดนึกว่าของแดงจะมาแต่ก็ได้อยู่ครับทุกคนมูลค่า หกหมื่น เลยนะชิ้นเนี้ยก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับห้องที่เจ็ดเดี๋ยวเราไปดูห้องที่แปดกันต่อครับทุกคน โอเคครับเพื่อนๆเกมนี้เกมที่แปดแล้วครับเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยครับทุกคน let's go ก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับของทอง drop อีกแล้วครับทุกคนมูลค่า หกหมื่น เลยชิ้นนี้ หุยก้อนขี้ drop อีกแล้วครับทุกคนอะไรจะดวงดีสักขนาดนั้นทุกคนตอนนี้เรียกได้ว่ากำไรช่ำๆเลยครับเพื่อนๆเกมที่แปดเนี่ยเราได้ของแดงมาหนึ่งชิ้นครับเดี๋ยวเราไปดูเกมที่เก้ากันต่อเลยดีกว่า เอาละครับเดี๋ยวเรามาลุ้นเกมที่เก้าไปพร้อมๆกันครับทุกคนมาดูซิว่าของแดงเนี่ยจะออกเพิ่มหรือเปล่านะครับกุญแจใกล้จะหมดแล้วไปลุ้นข้างในเซฟพร้อมๆกันเลยครับ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยก้อนขี้มาอีกแล้วครับทุกคนอะไรจะ drop ดีขนาดนั้นเฮ้ยโหถือว่าผมดวงดีจัดเลยทุกคน โอ้โหเต็มเซฟเลยโหแบตเตอรี่ก็มาทุกคนหนักจัดคิดว่าสิงโตจะ drop โอเคครับทุกคนเกมที่เก้าเนี่ยเรียกได้ว่าของทองกับของแดงเนี่ยแบบเบิ่มๆเลยแหละครับชิ้นเบ้อเร่อเลยไม่รู้จะขนยังไงกลับหมดนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมสุดท้ายกันดีกว่านะครับสำหรับเกมที่สิบเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันนะครับว่าเราได้กำไรเยอะน้อยแค่ไหนนะครับโอเคครับเพื่อนๆเกมนี้ก็เป็นดอกกุญแจดอกสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นข้างในเซฟพร้อมๆไอ้ไม่ใช่พร้อมๆกันนะครับ <laughs> พอดีพร้อมๆเยอะไปหน่อยนะฮะทุกคน เปิดมาเกมที่สิบเนี่ยไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะเลยครับทุกคนเห็นแค่ช่องเล็กๆแบบนี้ก็น่าจะไม่มีของแดงแล้วล่ะครับความหวังเราก็น่าจะอยู่ที่เซฟปกติแล้วล่ะครับ เรียบร้อยครับทุกคนความหวังเรา <laughs> ไม่ต้องหวังแล้วรูปปั้นปูนครับ drop โอ้โหเสียดายจัดดอกที่สิบเนี่ยเรียกได้ว่าเกลือสุดๆเอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดสิ้นสุดของวิดีโอนี้แล้วนะครับสรุปรวมๆคร่าวๆนะครับทุกคนของแดงที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นงูนะฮะอ่ะเรียกได้ว่าก้อนขี้นั่นแหละ <laughs> มันเหมือนก้อนขี้มากทุกคนเออก็จะประมาณ สามชิ้นหรือเปล่าที่ผมได้มานะ สามถึงสี่ ชิ้นเออก็ถือว่าได้เยอะอยู่แล้วก็ของแดงชิ้นใหญ่นะครับที่ได้มาก็น่าจะสองชิ้นเนาะ ใช่ครับรวมมูลค่ารวมๆนะครับคร่าวๆก็จะอยู่ประมาณ ล้าน เท่าไหร่ดีอ่ะทุกคน วันล้านสองป่ะผมก็ไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับเพราะของมันก็เยอะอยู่นะไม่ล้านสองก็ล้านสามนี่แหละไม่เกินล้านห้าแน่นอนนะครับทุกคนก็ถือว่ากำไรเยอะมากๆเพราะว่ากุญแจผมซื้อมาก็อยู่ที่ดอกละล้านนะทุกคน ใช่ครับก็น่าจะกำไรเยอะอยู่นะคุ้มโอเคแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยไม่รู้นะครับว่าคุ้มหรือเปล่าบางคนเนี่ยเปิดไปไม่ได้สักชิ้นก็ยังมีนะฮะสำหรับของแดงโอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับชอบคอนเทนต์แนวเปิดเซฟหรือเปล่านะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ใกล้ถึง ห้าพัน subscribe แล้วนะครับยังไงก็ฝาก support กันด้วยนะครับสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้เนาะโอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ